สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปกินโรตีที่อร่อยที่สุดในใจเรา ในเมืองสีหนุวิลล์กัน คือมันเหมือนรสชาติที่บ้านเราเลยอ่ะ ตอนนี้ที่เรากำลังเรียกพาดแอปนะคะ ไปตรงที่โอเชียเตนสตรีทที่ 500 ขึ้นจากสิงโตคู่ขึ้นมา แล้วก่อนจะลงไปท่าเรือตรงนั้นแหละ แยกตรงนั้นแหละ แล้วตอนนี้กำลังเรียกพาดแอปอยู่ ซึ่งสิ่งที่มันบรรยายไม่ถูกก็คือมันเหมือนเราคิดถึงประเทศไทยมากเลยเลยไปกินโรตี อันนี้ก็คือแบบขี่รถไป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 คือแบบสาวแบบ สาวใจแตกวิ่งร่านตามผู้ชาย แล้วก็ขี่รถไปทั่วเมืองอะไรอย่างเงี้ยชมผู้ชายแวดวาด นี่นะคะ ผ่านสิงโตไปแล้วโอเค ถึงแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เรากำลังเดินหาร้านอยู่ เราก็ไม่แน่ใจว่าร้านอยู่ตรงไหนเพราะว่าแกย้ายร้านบ่อยมาก แกเป็นคนเขมรที่เป็นคนที่นี่เลย แก สามารถพูดไทยได้ เพราะว่าเหมือนมันมีพ่อไปอยู่ฝั่งนู้นเนาะ เราสามารถคุยไทยกับแกได้เลย เนี่ยค่ะถึงแล้ว แกกำลังทำอยู่พอดีเลย คือดีมาก ฉันคิดถึงประเทศไทย ฉันจะไม่ได้กินโรตีนานมากเห็นไหม โรตี ฉันไม่ได้จกตา ฉันไม่ได้โกหก เนี่ย โรตี คิดถึงไทยมากก็เลยสรรหาของไทยที่แบบอยากกินมาก ใครว่าตรงไหนมีของไทยคือไปหมด นี่เมนูนะคะ เมนู ตอนนี้เรากำลังเลือกอยู่ว่าจะเอาอะไร ซึ่งเมนูก็คือ มีเยอะมาก ราคาก็คือราคานักศึกษา 5,000 6,000 อะไรเงี้ย ก็ไม่ได้แรงมาก ตอนนี้ฉันกำลังสั่ง ฉันที่แรกฉันจะสั่งเนื้อสับปะรด แต่ว่ามันไม่มี แกก็เลยได้เนื้อเป็นเนื้อขนุนแทน เนื้อขนุนช็อกโกแลต คือแบบ มันเป็นฟิก texture ใหม่ในการกินโรตีมาก คือโรตีกับขนุน <laughs> มันก็อร่อยไปอีกนะแบบนะ ไม่อยากต่อย อันนี้ของยายต้น ยายต้นจะสั่งเป็น กล้วยช็อกโกแลต นะฮะ เนี่ยก็รอวนไป คือลูกค้าร้านแกเยอะมาก ไม่ขาดสายในแต่ละวัน แกก็ทำจำกัดแหละ บางวันแกก็หยุด อันนี้ของยายต้นไปแล้ว นี่ไงทาดา ของเรามาแล้ว เห็นไหม แกใส่เนื้อขนุนให้จุกจุกมาก คือแบบ กัดเข้าไปนี่คือต้องได้กลิ่นขนุนออกมาจากโรตี แล้วก็มันมีความมันของโรตีแทรกเข้าไป เธอบรรยายไม่ถูกกลิ่นออกมาจากคลิป ฉันรู้สึกหิวเลยตอนเนี้ย เนี่ยใกล้เสร็จแล้ว นี่คือรีภาพให้ทุกคนดูเพราะว่ามันจะได้เร็วๆเนาะ นี่เสร็จแล้ว นี่พี่เขาจะถามว่าเอาอะไร แล้วก็เอาผงไมโลด้วยได้ไหมบอกได้แล้วพี่ก็ราดโรตีแล้วก็ใส่ผงไมโลใส่ผงไมโลไปเลยจุกๆคือ ฉุกฉุกฉุกคือแบบ ดูดิเธอได้แล้ว ว้าว น่ากินมากเลย หากใครมีโอกาสได้แวะเวียนผ่านไปนะคะ ฝากร้านแกด้วย อยู่แถวตึกร้างเนี่ย รสชาติคือดีมากคิดถึงประเทศไทย วันนี้ก็จบคลิปแล้วก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย